สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีตัว M มีตัว N อย่างนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นตัวย่อของชื่อเล่นของน้องนะครับก็คือน้องมิวนิก NANNAPHAS เลิศนามเชิดสกุลอดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับก็ จะไม่พูดถึงน้องก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่า เมื่อวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันที่ต้องบอกว่า จะเป็นวันสุดท้ายก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นวันหนึ่งที่ แฟนคลับของน้องมิวนิกเนี่ย จะได้ถ่ายรูป two shot กับน้องอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่รอคอยมานานก็ มีการ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับกับ ปัญหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดแล้วก็ ตอนงาน two shot ใหญ่ที่เขาจัดเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยน้องก็ติดเรียนพอดีนะครับแต่น้องก็ได้แจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะถ่ายวันที่8ที่9มกราคมนะครับทุกคนก็รู้สึก ว่ามีวันชัดเจนและก็ได้ถ่ายแน่นอนแล้วก็พอถึงวันที่8ที่9จริงๆก็ได้ถ่ายกันจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นงานที่ผมว่ามันไม่ใช่งานแบบ ต้องมาเศร้าอะไรกันแล้วนะคือไม่จำเป็นต้องมานับถอยหลังอะไรแล้วนะเพราะว่าจริงๆเราน่าจะใจหายกันไปตั้งแต่สมัย น้องประกาศจบการศึกษาใหม่ๆแล้วใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นผมว่าทุกคนทำใจกันได้ละแฟนคลับน้องมิวนิกนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ เห็นน้องก้าวเดินต่อในเส้นทางอื่นๆต่อไปนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันเลยว่า หลังจากที่น้อง ปลดรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับน้องก็ยังคง ทำหน้าที่เหมือน เป็นไอดอลของวงคนหนึ่งเช่นเคยนะครับเพียงแต่ไม่ใช่ MewnichBNK48 แล้วแต่ว่าเป็นมิวนิก NANNAPHAS แทนนะครับเราก็จะเห็นอยู่ว่า น้องทำนู่นทำนี่เหมือนตอนอยู่วงนั่นแหละนะครับก็มีไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นแบบ กำหนดเป๊ะๆว่าเดือนหนึ่งต้อง3ครั้ง3ชั่วโมงอย่างน้อยอะไรก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับแต่น้องก็ มาไลฟ์ อัปเดตชีวิตให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับรูปน้องก็ลงกันอยู่ตลอดเวลา นะครับหรือว่าบางทีถ้าน้องครึ้มอกครึ้มใจหน่อยน้องก็ ทำเป็นคลิป มาลงเลยเหมือนที่น้องชอบทำอยู่บ่อยสมัยตอนอยู่ในวงนะครับน้องชอบทำคลิป นะครับเนาะ อะไรต่างๆเวลาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรเนี่ยน้องก็ทำมานะครับแล้วก็เนี่ยแหละ พอออกจากวงแล้วน้องก็ยังทำอยู่ก็ลงใน IG นะครับก็ไปดูกันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเศร้าต้องมาอะไรกันแล้วเราก็เห็นอยู่ว่า น้องก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิมแล้วก็ ยังใส่ใจแฟนคลับยังรักแฟนคลับยังให้ความสำคัญต่อแฟนคลับมาก มากอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ ผมก็มั่นใจแหละว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่า น้องมิวนิกทำสมัยเป็นอดีตก็คือสมัยตอนเป็น สมาชิกวง BNK48 รุ่นที่2น้องทำปฏิบัติตัวอย่างไร พอน้องประกาศจบการศึกษาไปแล้วน้องออกมาข้างนอกแล้วผมก็ว่าน้องก็ทำตัวอย่างนั้นนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่า เวลาสมมุติวันใดวันหนึ่งหรืออะไรก็ตามถ้าเราไปเจอน้องโดยบังเอิญ ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้แล้วเราโบกมือทักทายน้องพูดทักทายน้องผมมั่นใจว่า น้องจะโบกมือทักทายพูดจาตอบกลับกับแฟนคลับทุกคนเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับก็ มั่นใจ ไว้ได้เลยนะครับน้องไม่หนีหายไปไหนอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาว่ากันที่ บรรยากาศงาน Two Shot กันบ้างดีกว่านะครับก็ วันที่8เนี่ยจะมี2ชุดใช่ไหมเป็นชุด ที่น้องใส่ในงานจังเก้นแล้วก็เป็นอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดที่น้องใส่ใน เขาเรียกว่า ซื้อมานั่นแหละก็คือชุดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะก็ สวยงามเลยนะครับจริงๆผมมาจองไว้รอบนั้นด้วยนะแต่ว่า พอ ปรับรอบใหม่จาก6รอบเหลือ4รอบเนี่ยแล้วมันตรงกับวันเสาร์ซึ่งผมสุ่มได้ theater พอดีก็เลยเลือกที่ไปถ่ายกับน้องวันอาทิตย์แทนซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นชุด เหมือนเจ้าหญิงสวยๆหน่อยชุดตอนเช้านะครับตอนรอบแรกนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดแซนตี้นะครับก็สุดท้ายผมก็มาลงตัวที่ถ่ายรูปกับน้องด้วยชุดแซนตี้เนี่ยแหละก็เข้าไปถ่ายก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ ทำท่า love อย่างนี้ละกันแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับก็ มีความสุขนะครับน้องยิ้มน่ารักสดใสเหมือนเคยนะครับสมัย อยู่ในวงเป็นไงตอนนี้ออกจากวงแล้วก็เหมือนเดิมปกติทุกสิ่งอย่างนะครับก็ได้รูปสวยๆมานะครับก่อนจากก็บอกกับน้องว่าเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอนะครับแล้วก็ออกมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ผมไม่ได้อยู่รอส่งน้องนะครับก็เห็นรูปอยู่ว่าน้องมีพูดมีอะไรเดี๋ยว ค่อยไปหาคลิปดูอีกทีว่าน้องพูดอะไรกับแฟนคลับบ้างนะครับแต่ว่า ก็ อย่างที่พูดแล้วครับมันก็จะวนไปวนมาเลยก็คือ มั่นใจได้เลยนะครับว่าต่อไป ข้างหน้าในอนาคตเนี่ยยังไงน้องมิวนิกก็ไม่หายไปไหนก็ยังคงเป็นมิวนิกของพวกเราเช่นเคยนั่นแหละครับก็รอดูรูป รอดูคลิป รอดูผลงานต่างๆของน้องได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เวลาน้องจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาร่วมสนุกกันหรือว่าออกสินค้าอะไรใหม่ๆมาก็ไปช่วยกันอุดหนุนน้องได้นะครับน้องจะได้มี กำลังใจ ที่จะสร้างกิจกรรมดีๆ เป็นความเชื่อมกันระหว่างน้องกับแฟนคลับต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ในอนาคตก็คิดว่า น้องก็ใกล้จะจบแล้วล่ะตอนนี้ปี3แล้วอีกหน่อยก็ปี4ปี4ก็อีกปีเดียวก็จะจบ เรียนจบนะครับก็จะคงมีงานรับปริญญามีอะไรก็ ให้กำลังใจน้องนะครับ กันได้นะครับแล้วก็ ผมก็มั่นใจแหละว่า น้องก็ยังอยู่กับเราเรื่อยๆแล้วก็น้องก็ยังคงเป็น ยัง ติดตามวงอยู่เรื่อยๆแน่นอนเพราะว่าเพื่อนสนิทของน้องทั้งสองคนก็ยังอยู่ทั้งฟอนทั้งแมมบูใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้องก็คงไม่ได้ห่างหายจากเราไปไหนแน่นอนนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆนะผมไม่รู้เหมือนกันแหละว่าจะเอาอะไรมาการันตีให้ทุกคนเชื่อได้ว่าน้องจะแบบ ไม่ห่างหายจากพวกเราไปไหนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นกันได้ชัดเจนตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งสิ่งที่น้องก็ยืนยันเสมอว่างานกีฬาสีน้องจะ กลับมาเล่นให้ได้ในฐานะ เป็นอดีต member ยังไงน้องก็จะมานะครับซึ่ง ผมก็มั่นใจอยู่ดีแหละว่าน้องมาแน่นอนเพราะว่า Two Shot น้องสัญญาไว้แล้วน้องก็ทำได้จริงๆใช่ไหมครับอันนี้กีฬาสีก็จะจัดเมื่อไหร่ไม่รู้ผมก็ว่าน้องก็จะมาอยู่ดีนะครับก็ รอติดตามผลงานต่างๆของน้องกันได้นะครับผมก็ยังแอบหวังลึกๆว่าน้อง น่าจะอยู่ในสายวงการบันเทิงต่อนะครับตอนเด็กๆน้องเล่นละครเยอะผมคิดว่าตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้วเล่น เป็นนางเอกได้สบายๆอ่ะฝีมือน้องก็เก่งอยู่อ่ะเก่งมากๆเล่นละคร 2-3 เรื่องให้กับ BNK48 นี่ก็ แสดงได้ดีมากๆอ่ะผมยังแอบลึกๆอยู่เลยว่าอยากให้น้องเล่นเป็นอังสุมาลินนะครับถ้าเขาสร้างคู่กรรมเวอร์ชั่นใหม่มาเมื่อไหร่นี้แบบอยากให้ผู้กำกับทั้งหลายเอาน้องมิวนิกเป็นแคนดิเดตระดับหนึ่งเลยนะครับผมมั่นใจว่าน้องทำได้ดีแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ